ดวงชะตาชาวราศีมังกร ประจำเดือนนี้ เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่พลังงานแห่งการเปลี่ยนแปลงกำลังหลั่งไหลเข้าสู่ชีวิตของคุณอย่างแรงกล้า คล้ายกับสายลมที่ค่อยๆ พัดผลัดใบไม้เก่าออกไป เพื่อให้ใบไม้ใหม่งอกงามขึ้นมา สำหรับชาวราศีมังกรแล้ว นี่คือช่วงเวลาที่คุณจะได้สัมผัสกับการหมุนเวียนของพลังงานใหม่ ที่จะนำพาคุณไปสู่เส้นทางแห่งความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ในช่วงแรกของเดือนนี้ คุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับนักเดินทางที่ยืนอยู่ที่ทางแยก ต้องเลือกระหว่างเส้นทางที่คุ้นเคย กับเส้นทางใหม่ที่เต็มไปด้วยความท้าทาย แต่จงอย่าตกใจ เพราะสัญชาตญาณภายในของคุณจะเป็นเข็มทิศที่นำทางให้คุณได้อย่างแม่นยำ พลังงานแห่งการตัดสินใจจะแรงขึ้นเรื่อยๆ ทำให้คุณมีความมั่นใจในทางเลือกของตัวเอง ด้านการงาน บันไดแห่งความสำเร็จ การงานของคุณในเดือนนี้ เปรียบเสมือนการปีนขึ้นไปบนภูเขาสูง แต่ละก้าวที่เดินไปจะทำให้คุณเห็นทิวทัศน์ที่งดงามขึ้นเรื่อยๆ ในช่วงต้นเดือน คุณอาจจะพบกับโครงการใหม่ที่ท้าทายความสามารถ หรือได้รับมอบหมายงานที่สำคัญกว่าเดิม สำหรับคุณที่ทำงานประจำ นี่เป็นช่วงเวลาทองที่จะแสดงศักยภาพของตัวเอง ผู้บังคับบัญชาจะมองเห็นความตั้งใจจริง และความมุ่งมั่นของคุณ เหมือนกับดวงดาวที่ส่องแสงในค่ำคืนที่มืดมิด ตัวอย่างเช่น หากคุณเป็นพนักงานการตลาด คุณอาจจะได้รับโอกาสในการนำเสนอแคมเปญใหม่ที่คิดมานาน หรือหากคุณทำงานด้านการเงิน คุณอาจจะได้รับความไว้วางใจให้จัดการกับลูกค้ารายใหญ่ ช่วงกลางเดือน พนักงานการทำงานของคุณจะเข้มข้นขึ้น คุณจะพบว่าตัวเองมีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้น และสามารถแก้ปัญหาที่ซับซ้อนได้ด้วยวิธีการที่แปลกใหม่ นี่เป็นช่วงที่เหมาะสำหรับการเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ หรือการขยายธุรกิจสำหรับคุณที่เป็นเจ้าของกิจการ สำหรับผู้ประกอบการ เดือนนี้จะเป็นเดือนแห่งการเจรจาที่สำคัญ คุณอาจจะได้พบกับพันธมิตรทางธุรกิจใหม่ หรือได้รับข้อเสนอที่น่าสนใจ แต่จงระมัดระวังในการตัดสินใจ ให้พิจารณาทุกแง่มุมอย่างรอบคอบ เหมือนกับช่างเพชรที่ต้องศึกษาเพชรเม็ดหนึ่งจากทุกมุมก่อนจะประเมินคุณค่า ปลายเดือนจะเป็นช่วงเก็บเกี่ยวผลงาน ความพยายามที่สั่งสมมาจะเริ่มเบิกบานเป็นผลที่น่าพอใจ อาจจะในรูปของการเลื่อนตำแหน่ง โบนัสเพิ่ม หรือการได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงาน ด้านการเงิน สายธารแห่งความมั่งคั่ง การเงินของคุณในเดือนนี้เปรียบเสมือนสายธารที่ไหลเวียนอย่างต่อเนื่อง มีช่วงที่ไหลแรง และมีช่วงที่ไหลเรียบ แต่ไม่เคยหยุดนิ่ง ในช่วงต้นเดือน คุณอาจจะพบว่ารายได้หลักมีความมั่นคงมากขึ้น และมีโอกาสได้รับเงินเพิ่มจากแหล่งที่ไม่คาดคิด สำหรับการลงทุน นี่เป็นช่วงที่ต้องใช้ความรอบคอบเป็นพิเศษ ราศีมังกรที่มีลักษณะระมัดระวังตามธรรมชาติ จะได้เปรียบในการตัดสินใจลงทุน แต่อย่าระวังจนเกินไป จนพลาดโอกาสที่ดี เหมือนกับนักล่าที่ต้องรู้จักจังหวะในการยิงธนู ถ้ารออย่างเดียวอาจจะพลาดเป้า แต่ถ้าเร่งรีบเกินไปก็อาจจะพลาดจุดหมาย ช่วงกลางเดือนเป็นเวลาที่เหมาะสมสำหรับการทำแผนการเงินระยะยาว คุณจะมีความคิดที่ชัดเจนเกี่ยวกับเป้าหมายทางการเงิน และหาวิธีการออมที่เหมาะสมกับไลฟ์สไตล์ของตัวเอง ตัวอย่างเช่น คุณอาจจะตัดสินใจเปิดบัญชีออมทรัพย์ใหม่ หรือเข้าร่วมกองทุนรวมที่มีความเสี่ยงต่ำ สำหรับค่าใช้จ่าย คุณจะมีวินัยมากขึ้นในการควบคุมงบประมาณ แต่อย่าเข้มงวดจนเกินไป จนลืมที่จะมีความสุขกับการใช้เงิน การใช้จ่ายเพื่อการพัฒนาตนเอง เช่นการเรียนรู้ skill ใหม่ หรือการดูแลสุขภาพ จะเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดในเดือนนี้ ปลายเดือนอาจจะมีรายจ่ายที่ไม่คาดคิด แต่ไม่ต้องกังวล เพราะจะเป็นการจ่ายที่นำมาซึ่งประโยชน์ระยะยาว เช่นการซ่อมแซมบ้าน หรือการซื้ออุปกรณ์ที่จำเป็นสำหรับการทำงาน ด้านความรัก สวนแห่งหัวใจ ความรักของชาวราศีมังกรในเดือนนี้ เปรียบเสมือนสวนที่กำลังเปลี่ยนฤดูกาล ดอกไม้บางดอกเริ่มเหี่ยวเฉา แต่มีดอกตูมใหม่ที่กำลังจะผลิบาน ไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสดหรือมีคู่แล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเรียนรู้และการเติบโต สำหรับคนโสด ดาวดวงใหม่บนท้องฟ้า คนโสดราศีมังกรจะรู้สึกเหมือนกับนักดาราศาสตร์ที่ค้นพบดาวดวงใหม่บนท้องฟ้า ในช่วงต้นเดือน คุณอาจจะพบกับคนที่ทำให้คุณรู้สึกสนใจอย่างแปลกใหม่ บุคคลนี้อาจจะไม่ใช่ประเภทที่คุณเคยสนใจมาก่อน แต่จะมีเสน่ห์ที่ดึงดูดใจคุณได้อย่างลึกซึ้ง คุณอาจจะพบเขาหรือเธอในสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับการเรียนรู้ เช่น หอสมุด ร้านหนังสือ หรือคอร์สเรียนต่างๆ หรืออาจจะเป็นในงานสังสรรค์ของเพื่อนร่วมงาน คนนี้อาจจะเป็นคนที่มีความรู้ในสาขาที่คุณสนใจ หรือมีมุมมองต่อชีวิตที่แตกต่างจากคุณ แต่กลับเสริมกันได้อย่างลงตัว ช่วงกลางเดือนจะเป็นเวลาที่เหมาะสมสำหรับการเปิดใจ และแสดงตัวตนที่แท้จริง อย่ากลัวที่จะเป็นตัวของตัวเอง เพราะความจริงใจและความซื่อสัตย์ของคุณ จะเป็นดั่งแสงไฟที่ส่องนำทางให้คนที่ใช่เดินเข้ามาหาคุณ ปลายเดือน หากคุณกล้าที่จะเปิดใจและให้โอกาสความรักใหม่ คุณอาจจะพบว่าตัวเองกำลังก้าวเข้าสู่บทเริ่มต้นของเรื่องราวความรักที่งดงาม สำหรับคนมีคู่สะพานแห่งความเข้าใจ สำหรับชาวราศีมังกรที่มีคู่รักแล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงของการสร้างสะพานแห่งความเข้าใจที่แข็งแรงยิ่งขึ้น คุณและคู่ของคุณจะมีโอกาสได้ใช้เวลาร่วมกันมากขึ้น และค้นพบแง่มุมใหม่ๆของกันและกัน ในช่วงต้นเดือนอาจจะมีความเข้าใจผิดเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้น เหมือนกับเมฆบางๆที่ลอยมาบังดวงอาทิตย์ชั่วคราว แต่อย่าใจร้อน เพราะเมฆเหล่านั้นจะลอยผ่านไป และแสงแดดจะส่องใสขึ้นกว่าเดิม ให้ใช้การสื่อสารที่เปิดใจและรับฟังกัน ปัญหาเหล่านี้จะกลายเป็นโอกาสในการทำความเข้าใจกันมากขึ้น ช่วงกลางเดือนจะเป็นช่วงแห่งความฉ่อมชื่น คุณและคู่รักอาจจะวางแผนทำกิจกรรมร่วมกันที่มีความหมาย เช่นการเดินทางไปยังสถานที่ที่ทั้งคู่ต้องการไปมานาน การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆร่วมกัน หรือการทำโครงการเล็กๆที่บ้าน เช่นการจัดสวนหรือการทำอาหารอร่อยๆให้กันทาน สำหรับคู่รักที่คิดว่าจะก้าวไปสู่ขั้นตอนที่จริงจังมากขึ้น เช่นการมั่น การแต่งงาน หรือการย้ายไปอยู่ด้วยกัน ปลายเดือนนี้จะเป็นเวลาที่เหมาะสมสำหรับการคุยกันอย่างจริงจัง เกี่ยวกับอนาคตร่วมกัน สรุป การเดินทางสู่ความสมบูรณ์ เดือนนี้สำหรับชาวราศีมังกรจึงเป็นเดือนแห่งการเติบโต การเรียนรู้ และการค้นพบตัวเองในมิติใหม่ ไม่ว่าจะเป็นในด้านการงาน การเงิน หรือความรัก ทุกสิ่งทุกอย่างจะเคลื่อนไหวไปในทิศทางที่ดีขึ้น เหมือนกับเข็มทิศที่ชี้ไปยังทิศเหนือ แม้จะมีแรงรบกวนเล็กๆน้อยๆ แต่ก็จะกลับมาชี้ไปยังเป้าหมายที่แท้จริงเสมอ ข้อแนะนำสำคัญสำหรับเดือนนี้คือ ให้เชื่อใจในสัญชาตญาณและความสามารถของตัวเอง อย่ากลัวที่จะก้าวออกจากเขตความสะดวกสบาย และเปิดใจต่อการเปลี่ยนแปลงที่จะนำมาซึ่งความงดงามในชีวิตของคุณ เพราะบางครั้งดอกไม้ที่สวยงามที่สุด มักจะเบิกบานในดินที่แปลกใหม่
ดวงชะตาชาวราศีมังกรประจำเดือนนี้ บทนำการเดินทางของนักปีนเขา เดือนนี้สำหรับชาวราศีมังกร เปรียบเสมือนนักปีนเขาที่กำลังยืนอยู่บนจุดสูงของยอดเขา มองลงไปยังเส้นทางที่ผ่านมาด้วยความภาคภูมิใจ และมองไปข้างหน้าสู่ความท้าทายใหม่ที่รออยู่ ท้องฟ้าในเดือนนี้เต็มไปด้วยพลังที่จะผลักดันให้คุณเคลื่อนไหวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง แต่ก็ต้องระวังการตัดสินใจที่รีบเร่งเกินไป ลักษณะนิสัยของชาวมังกรที่มีความอดทน มุ่งมั่น และมีระเบียบวินัยจะเป็นจุดแข็งสำคัญในเดือนนี้ คุณจะพบว่าการวางแผนระยะยาวที่คุณได้เตรียมไว้กำลังเริ่มออกผล เหมือนกับเกษตรกรที่ได้หว่านเมล็ดพันธุ์ไว้นานแล้ว และตอนนี้กำลังได้เวลาเก็บเกี่ยวผลผลิต ด้านการงานเวทีแห่งความสำเร็จ ด้านการงานในเดือนนี้จะเป็นเหมือนเวทีใหญ่ที่คุณได้รอคอยมานาน ความขยันและความมุ่งมั่นที่คุณได้สะสมไว้จะกลายเป็นแสงสปอตไลท์ที่ส่องให้คุณเปล่งประกายบนเวทีแห่งความสำเร็จ หัวหน้างานหรือผู้บริหารจะเริ่มสังเกตเห็นศักยภาพของคุณมากขึ้น เหมือนกับการที่พวกเขาเพิ่งถอดแว่นตามอง และมองเห็นอัญมณีที่ซ่อนอยู่ สำหรับพนักงานประจำคุณจะพบว่าโครงการที่คุณดูแลจะได้รับการยอมรับและชื่นชม ความรับผิดชอบใหม่ๆ จะถูกมอบให้คุณ ซึ่งอาจทำให้คุณรู้สึกตื่นเต้นปนประหม่าเล็กน้อย เปรียบเสมือนนักแสดงที่ได้รับบทบาทสำคัญในละครเรื่องใหม่ อย่างไรก็ตาม ความกดดันที่เพิ่มขึ้นจะต้องการการจัดการเวลาที่ดีกว่าเดิม สำหรับผู้ที่ทำงานเป็นอิสระหรือมีธุรกิจส่วนตัว เดือนนี้จะเป็นช่วงที่ลูกค้าใหม่เข้ามาติดต่อมากขึ้น เหมือนกับแม่เหล็กที่ดึงดูดเหล็กเข้าหา แต่ควรระวังเรื่องการเลือกโครงการ อย่าเอางานทุกงานมาทำเพราะคุณภาพของงานอาจลดลง ตัวอย่างเช่นนายสมชาย ชาวมังกรที่ทำงานในบริษัทโฆษณา เดือนที่แล้วเขาเพิ่งเสนอไอเดียการตลาดแบบใหม่ และเดือนนี้ไอเดียนั้นได้รับการอนุมัติให้นำไปปฏิบัติจริงทำให้เขาได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็นหัวหน้าทีม หรืออย่างคุณสมหญิงที่ทำธุรกิจขายเสื้อผ้าออนไลน์ เธอพบว่าในเดือนนี้ยอดขายเพิ่มขึ้นกว่า 40%จากการที่ลูกค้าบอกต่อกัน อย่างไรก็ตามควรระวังเรื่องการแสดงความคิดเห็นที่เข้มข้นเกินไปกับเพื่อนร่วมงาน เพราะอาจทำให้เกิดความขัดแย้งไม่จำเป็น นิสัยของชาวมังกรที่ชอบพูดตรงไปตรงมาอาจทำให้คนอื่นรู้สึกอึดอัด ด้านการเงินบทเรียนแห่งการออม หากเปรียบด้านการเงินในเดือนนี้กับสายน้ำคุณจะพบว่าสายน้ำแห่งรายได้กำลังไหลเข้ามาอย่างสม่ำเสมอ แต่ไม่ใช่น้ำท่วมฉับพลัน การเงินจะมีเสถียรภาพดีขึ้นจากเดือนที่ผ่านมา รายได้หลักจะคงที่และอาจมีรายได้เสริมจากแหล่งที่ไม่คาดคิด เช่น โบนัสพิเศษ เงินปันผล หรือการขายของที่ไม่ใช้แล้ว สำหรับการลงทุน เดือนนี้เป็นช่วงที่เหมาะสมกับการวางแผนระยะยาวมากกว่าการเล่นหุ้นแบบเก็งกำไร ความอดทนและความมั่นคงที่เป็นจุดแข็งของคุณ จะช่วยให้การตัดสินใจลงทุนมีความถูกต้องมากขึ้น เหมือนกับนักสำรวจที่ศึกษาแผนที่อย่างละเอียดก่อนเริ่มเดินทาง อย่างไรก็ตามระวังการใช้จ่ายเพื่อความสะดวกสบายส่วนตัวมากเกินไป โดยเฉพาะการซื้อสินค้าเทคโนโลยีหรืออุปกรณ์ที่มีราคาแพง ถึงแม้จะมีเหตุผลที่ดีก็ตาม การประเมินความจำเป็นอย่างรอบคอบจะช่วยป้องกันการใช้จ่ายที่ไม่คุ้มค่า ตัวอย่างเช่น คุณประวิทย์ชาวมังกรที่ทำงานในสำนักงานบัญชี เขาได้วางแผนออมเงินมา 2 ปี เพื่อซื้อรถยนต์คันใหม่ และในเดือนนี้เขาสามารถทำการซื้อได้สำเร็จโดยไม่ต้องกู้ยืมเพิ่ม หรืออย่างคุณมาลีที่เริ่มลงทุนในกองทุนรวมเมื่อปีที่แล้ว ตอนนี้เขาเห็นผลตอบแทนที่น่าพอใจ และตัดสินใจเพิ่มเงินลงทุนในเดือนนี้ การออมเงินในเดือนนี้จะราบรื่นมากขึ้น เหมือนกับการที่กิ่งไม้แก่แล้วให้ผลไม้หวานๆ ความมั่นคงทางการเงินที่คุณสร้างขึ้นมา จะเริ่มส่งผลได้เชิงบวกต่อสภาพจิตใจทำให้คุณมีความมั่นใจมากขึ้น ด้านความรัก บทกวีแห่งหัวใจสำหรับคนโสดการเริ่มต้นใหม่ หากคุณยังโสดเดือนนี้เหมือนกับหน้าใหม่ของหนังสือเล่มหนึ่งที่กำลังจะเริ่มต้น เรื่องราวความรักที่น่าสนใจ โอกาสในการพบเจอคนใหม่จะมีมากขึ้น โดยเฉพาะในสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับการทำงาน หรือการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เช่น คอร์สเรียนเสริมทักษะ งานสัมมนาหรือกิจกรรมอาสา ความมั่นใจที่เพิ่มขึ้นจากความสำเร็จด้านการงาน จะทำให้คุณมีเสน่ห์ที่ดึงดูดใจคนรอบข้าง เหมือนกับแสงไฟที่ส่องสว่างในความมืด คนที่เข้ามาในชีวิตของคุณ จะเป็นคนที่มีความคิดเป็นระบบและมีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจน อย่างไรก็ตาม อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจหรือมุ่งหน้าสู่ความสัมพันธ์ที่จริงจังเร็วเกินไป ให้เวลากับการทำความรู้จักกันอย่างค่อยเป็นค่อยไป เหมือนกับการเปิดกล่องของขวัญทีละชั้น เพื่อค้นหาสิ่งสวยงามที่ซ่อนอยู่ข้างใน ตัวอย่างเช่น คุณธนกรชามังกร อายุ 28 ปี ที่เพิ่งเลิกกับแฟนเก่าไป 6 เดือน เขาตัดสินใจเข้าไปเรียนคอร์สถ่ายรูปยามสุดสัปดาห์ และได้พบกับคุณนิสา เพื่อนร่วมคอร์สที่มีความสนใจและมุมมองการใช้งานที่คล้ายกัน ทั้งคู่เริ่มจากการพูดคุยเรื่องเทคนิคการถ่ายรูป และค่อยๆ พัฒนาเป็นความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งขึ้นสำหรับการใช้แอปหาคู่ หรือการนัดหมายออนไลน์ควรเลือกที่จะแสดงตัวตนที่แท้จริงของคุณ อย่าพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อให้ถูกใจคนอื่น เพราะความแท้จริงของคุณคือสิ่งที่มีค่าที่สุดสำหรับคนมีคู่ การสานสัมพันธ์สำหรับชาวมังกรที่มีคู่รักหรือสามีภรรยาแล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงของการเสริมสร้างความเข้าใจกันให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เหมือนกับการที่สองมือร่วมกันปั้นแยบันใบใหม่จากดินเคลต้องใช้ความอดทน ความละเอียดอ่อนและความประสานกัน ผลจากความสำเร็จด้านการงานและการเงินที่ดีขึ้น จะทำให้บรรยากาศในความสัมพันธ์มีความอบอุ่นมากขึ้น คุณจะมีความมั่นใจที่จะแบ่งปันความฝัน และแผนการอนาคตกับคู่ชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการซื้อบ้านหลังใหม่ การวางแผนมีลูก หรือการเดินทางไปท่องเที่ยวในสถานที่ที่ฝันไว้มานาน อย่างไรก็ตาม ความเครียดจากการงานที่เพิ่มขึ้น อาจทำให้คุณมีเวลาให้กับคู่รักน้อยลง ดังนั้นการสื่อสารและการจัดการเวลาจะเป็นเรื่องสำคัญ ลองหาช่วงเวลาพิเศษเพื่อใช้ร่วมกัน ไม่ใช่แค่อยู่ในที่เดียวกัน แต่เป็นการอยู่ร่วมกันอย่างมีคุณภาพ ตัวอย่างเช่น คุณอนุชาและคุณสุภาพรที่แต่งงานกันมา 3 ปี เดือนนี้พวกเขาตัดสินใจลงทุนซื้อคอนโดมิเนียมหลังแรกร่วมกัน หลังจากที่ทั้งคู่ได้วางแผนและออมเงินมาอย่างมีระบบ การตัดสินใจครั้งใหญ่นี้ทำให้ความสัมพันธ์ของเขาแน่นแฟ้นและมีเป้าหมายร่วมกันที่ชัดเจนมากขึ้น สำหรับคู่รักที่อยู่ห่างไกลกัน การสื่อสารจะมีบทบาทยิ่งขึ้น การใช้เทคโนโลยีเพื่อเชื่อมต่อหัวใจให้ใกล้ชิดกันได้ผลดี แต่อย่าลืมวางแผนเพื่อการพบปะจริง ๆ ในอนาคตอันใกล้ หากมีปัญหาหรือความขัดแย้งเกิดขึ้น อย่าหลีกเลี่ยง แต่ควรเผชิญหน้าและแก้ไขด้วยการสนทนาที่สร้างสรรค์ ความซื่อสัตย์และความตรงไปตรงมาของชาวมังกรจะเป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกความเข้าใจที่แท้จริง สรุปการก้าวเดินอย่างมั่นคง เดือนนี้สำหรับชาวราศีมังกรเปรียบเสมือนการได้รับรางวัลจากความพยายามที่ผ่านมา ทุกด้านของชีวิตกำลังเคลื่อนไหวในทิศทางที่ดีขึ้น เหมือนกับเครื่องยนต์ที่ได้รับการปรับแต่งให้ทำงานอย่างราบรื่น การงานจะเป็นเวทีให้คุณแสดงความสามารถ การเงินจะมีเสถียรภาพและมีโอกาสเติบโต และความรักจะเป็นแหล่งพลังใจที่ดี ไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นใหม่สำหรับคนโสด หรือการเสริมสร้างความแข็งแรงสำหรับคนมีคู่ สิ่งสำคัญคือการรักษาสมดุล อย่าปล่อยให้ความสำเร็จทำให้คุณลืมดูแลตัวเองและคนรอบข้าง ความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากการเป็นหมายเลขหนึ่งเพียงอย่างเดียว แต่มาจากการที่คุณสามารถแบ่งปันความสำเร็จนั้นกับคนที่รักและคนที่รักคุณ จงเดินหน้าต่อไปอย่างมั่นคง เหมือนกับนักปีนเขาที่รู้ว่าจุดหมายปลายทางคุ้มค่ากับทุกก้าวที่เดิน แต่อย่าลืมมองรอบข้างและชื่นชมทิวทัศน์สวยงามที่ผ่านไป เพราะการเดินทางคือสิ่งที่สำคัญพอๆกับจุดหมายปลายทาง